นี่เห็นไหม อันนี้เราจะเข้าถึงปราสาทตาเมือนธมแล้วนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศปราสาทตาเมือนธมนี่สงสัยน่าจะมีการจัดประเพณีพิธีบวงสรวงปราสาทละมั้งเนี่ย เขาน่าจะมีการเตรียมตัวจัดพิธีบวงสรวงปราสาทหรือยังไงแบบไหน เห็นไหมคะท่านผู้ชม ต้นไม้ใหญ่มากนะคะ บรรยากาศเงียบสงบนะคะ เป็นระหว่างแดนราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรกัมพูชา This my video is a presentation to you. This I come to tourism in the area relationship country is two country is a Thai country and the Cambodia country. You can see this have traditions in the year in the have market service and the have very very something นะคะ This is a welcome ปราสาทตาเมือนธม ข้างหน้านี้จะเป็นราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปข้างในนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วปราสาทตาเมือนธม